โอ้ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้โห นี่ไอ้บ่าวลูกไหนมา สันสลี ก็ตั้งสันสลีเขาละ ยังมาลาบก้อยล้ำเหลือ ยังมาลาบดังๆ กว่าเขาได้ยินกะ ฮะ ลาบดังๆ หน่อยกะ
เดี๋ยว มันจะเก่ง มันจะปุ๊ เก่ง มันจะติด
โอ้ย ขอรอครับ อ๋อ นี่ ผู้ช่วยแอร์ครับ ทีมงานผู้ช่วยแอร์วันนี้ กูยังไม่เมา กูยังไม่กลับ นี่ นี่ เด้อ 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 อันนี้ไข่ปลาหยังผู้ช่วย ฮะ
ลาบปลาไหน
ปลาไหนอะ เออ เด้อ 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 นี่ครับ เออ เด้อ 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 วันนี้เจ้าภาพงานใหญ่ ผู้ช่วยแอร์ครับ มาครับ มาครับ เน้อ นี่ โอ้โห หนึ่งก้อ สองก้อ สามก้อ สี่ก้อ ห้าก้อ หกก้อ เจ็ดก้อ แปดก้อ ปาด เก้าก้อ ดูคนไทย นี่ เฮ้ย โอ้โห ยังลาบไก่เลย โอ้ ดีขนาดไหน ปลาไหนมันยังเหมาะนะ ลาบ
ซกโต
ดู เพราะหาว่าพอหม้อแกงเนาะ
โอ้ อันนั้นยังเป๋นเลิศว่ะ
อันนี้มันปลายี่สกอะ
เออ นี่ปลาไหน อันนั้นปลายี่สก
อ๋อ นี่ปลายี่สก นี่ปลาไหน แต่ปลาไหนเหมาะนะ ก็เฮ้ย นี่ครับ เจ้าของฉายาใหม่ครับ ผู้ช่วยแอร์ กูยังไม่เมา กูยังไม่กลับ กูยังไม่กลับ เอา กูไม่เมา เออ